กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับงานหน้าไม้เนาะหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ชิงชันนะครับ ติดกระพี้เนาะนะครับ แกะกันลื่นไปที่ด้ามนะครับ ก็ออกแบบมานะครับ ให้เข้ากับรูปแบบตัวนี้นะครับ ลายแกะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็การออกแบบลวดลายนะครับ ให้มันแบบว่าให้มันกลมกลืนนะครับ กับตัวนี้นะครับ ตัวรางก็ได้ลายที่สวยงามนะครับ ไปถ่ายตรงนี้ดีกว่า หมามันร้องครับ เวลาหมามันเห็นผมแล้วมันร้องนะครับ ตัวนี้ก็ติดครอบปีกไปนะครับ ปีกก็กว้าง 50 ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ละตัวก็จะออกแบบแตกต่างกันไปเนาะนะครับ ในการทำเนาะนะครับ เช่นขาตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขาใส่ท่อแล้วก็ที่แขวนสายสะพายนะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นแบบนี้เป็นสแตนเลสเช่นกันนะครับ เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ อีกข้างก็จะประมาณนี้นะครับ รางก็อยู่ประมาณ1.30 เมตรนะครับ ตัวนี้ คอก็จะกำแล้วประมาณนี้นะครับ ตรงคอนะ ตัวรางก็เป็นงานเข้าร่องเช่นเดิมนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ สาย PE นะครับ นะครับ ก็พูดว่าเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีติดกระพี้นะ แล้วก็ท้ายก็จะเป็นลูกเล่นแบบนี้นะครับ มีไม้สีขาวหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ที่ท้ายก็จะปิดด้วยอลูนะครับ งานสแตนเลสที่ทำแล้วก็ออกแบบให้เหมาะสมกับตัวนั้นๆนะครับ เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายกระหนก นิดนึงแบบนี้นะครับ ก็ให้เหมือนพวก อะไรพวกซีซัดอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ดู มีความสวยงามเนาะ นะครับ อุ้ย ออกมา ไม่เอาลูกเดี๋ยวมันกัดนะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอากิ้งกือมันกัด หลังจากจัดการกิ้งกือไปนะครับ ก็มาชมต่อนะครับ น้องแมวผมมันก็จะหาของเล่นหาสัตว์หาอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็จิ้งจกมั่งกระปอมหนู กัดมาบางทีก็เหม็นนะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เวลา พวกสัตว์พวกนั้นนะที่เขากัดมาแล้วมันตาย กัดมาแล้วก็เล่นนะครับขี่โยนขึ้นแล้วก็ ทำเหมือนว่าบางทีหนูไม่มีชีวิตแล้วก็ทำ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ากำลังซนแมวเด็กอยู่นะครับ แมวตัวสีดำผมแหละไปชวนมา ตั้งแต่ตัวเล็กๆร้องอยู่หลังบ้านเนาะ ผมก็ได้เลี้ยงไว้นะครับเป็นตัวเมียนะ มาเอง ดูดูดู ดื้อ <laughs> ดื้อมากครับตอนเย็นมาก็จะมา ชมนกเนาะ โอ้ หมาก็ เห็นผมไม่ได้ได้ยินเสียงไม่ได้มันก็จะแบบว่า อยากจะเล่นด้วยเนาะครับ อยากจะเล่นกับเราครับ ก็ฝนก็ตกนะครับพายุเข้านะครับ พายุเข้า ก็ตั้งใจทำทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่ได้ตั้งใจทำนะครับไม่ว่าจะเป็น แกะอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ดูสวยงามนะครับ วิธีการใส่รางก็ใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ มีงานซ่อมตัวหนึ่งผมก็ ยังไม่ได้ไปเอาเลย ขนส่ง ก็บอกว่า ติดต่อไม่ได้ว่างั้น สงสัยจะได้ไปนะใส่ลูกไม่ได้ว่างั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะผมจะกลัวว่ามาถึงผมแล้ว ก็จะไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปตามดูนะ โอ้ ก็จะจอบนกอีกแล้วนะครับ อยู่อย่างนี้ทั้งวัน ไม่ได้ไปนอนเฝ้าก็พอเห็นผมทำอะไรก็จะมาเล่นด้วย ติดคนนะครับตอนกลางคืนก็นอนกับคน ติดคน เพราะว่าไม่มีแม่ตั้งแต่เด็ก <laughs> เล่นด้วย พงทอง มานี่มาลูกมา มาเร็ว ชื่อพงทองเพราะว่าเขาตัวสีออกทองทองเป็นลายสลิดสีทอง ตึกติ <laughs> เหมือนจะไม่เห็นเหมือนตัวเองตัวเล็กอ่ะ <laughs> ก็เห็นอยู่ดีเลยนะ มันจะเล่นด้วยนะ เป็นงานไม้ชิงชันเนาะก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแต่อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมก็เอามาถ่ายรีวิวให้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แต่ละรูปแบบก็ แตกต่างกันไปเนาะจะไม่เหมือนกันเลยถ้าทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นลายแกะหรือ ลายพานท้ายอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากมีรูปแบบที่จำเจเท่าไหร่นะครับผมก็ทำไปเรื่อยเนาะนะครับ ทำไปเรื่อยทำตรงนู้นมั่งตรงนี้คิดตรงนู้นตรงนี้ทีเลยครับ อาจจะคล้ายๆกันไปมั่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องจักรทำนะครับเพราะว่างานมืองานแฮนด์เมดนะครับ แต่ละตัวก็ค่อนข้างที่จะ ทำตรงนู้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างนี้ครับ แต่ก็พยายามทำให้ออกมาแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบนะครับ นะครับงานทุกตัวก็จะเป็นงานเข้าร่องนะครับ ตัวรางอะไรอย่างเงี้ยตัวขอบพานท้ายนะก็จะไม่มี รูโบเนาะช่องว่างครับ เนี่ย ก็จะ slope มาอย่างนี้นะตรงกระโจมมือ ตรงปลายพานท้ายเนี่ยก็จะ ถูกลบออกไปเนาะ นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะเล็กนะครับประมาณนี้มันเป็นรางประกบเข้าหากันนะครับ ส่วนรู safe ของผมจะอยู่ใต้รางลงมานิดนึงนะครับแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ นะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วแต่รูปแบบนะครับ ไม่ได้เอาดอกมาใส่เนาะ ถ้าใส่ดอกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไกก็จะเรียกว่าเป็นรูปวงเดือนนะครับ รอยเชื่อมก็จะถูกเก็บอยู่ข้างในนะครับจะไม่เห็น ออกมาข้างนอกเนาะนะครับ เพื่อความประณีตและความสวยงามนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝนตกก็ดูแล น้ำท่ากันนะครับระวังน้ำท่ากันนะครับ เพราะว่าน้ำมาไม่รู้ตัวนะครับ น้ำแห้งไปก็ยังต้องเหลือดินอีกที่ต้องตักออกเนาะ ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าเป็นดินทรายที่แข็งแน่นนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหลังน้ำท่วมนะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้ ชาวบ้านแล้วก็พวกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ยังปลอดภัยนะ แล้วก็ เสียใจด้วยนะครับกับ ผู้คนที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับก็น้ำมาเร็วมากนะครับแล้วก็รุนแรงมากนะครับในรอบ หลายปีเลยเนาะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ดูแต่ข่าวเนาะ นะครับ ก็โอเคแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe นะครับ เวลาลงก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ กดไลค์คนละ1ไลค์ก็ พอใจแล้วนะครับในการที่จะรีวิวและสร้างผลงาน ให้ได้รับชมต่อๆไปเนาะนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านมากๆครับผม